ภาคเหนือกันบ้างดีกว่าอ่า
แพร่กันบ้าง ทางด้านแพร่ยูไนเต็ดค่ะคุณผู้ชมขณะนี้ก็คว้าตัวนักเตะเข้ามาเสริมทัพใหม่เหมือนกันนะคะเป็นคนที่หกแล้วค่ะคือไพฑูรย์
อ่ะครับ
เทียบมาและอิทธิกรการสร้างค่ะ
ครับ
จะเข้ามาเล่นก่อนที่จะถึงจ่าฝูงกันที่จะรับจ่าฝูงเกมลีกในวันเสาร์นี้
ครับมาครับ
มากระนองศึกแพร่ยูไนเต็ดเนี่ยทีมชั้นนำของ เอ ไอ เอส ลีกภูมิภาคนะครับในโซนภาคเหนือ ก่อนหน้านี้ได้มีการเซ็นนักเตะใหม่เข้าสู่เลกสองแล้วสี่รายนะครับเป็นนักเตะทั้งไทยและก็เทศเลยนะครับรัตพลอัฐวงศ์ครับกองกลางสายเลือดแพร่โดยตรง คือบ้านเกิดเลยก็ว่าได้จากราชนาวีครับเดียโก้โอลิเวราอาเวสครับอดีตปีกจอมลากเลื้อยของขอนแก่นยูไนเต็ดแล้วก็สองผู้เล่นที่ import จากออกุสโตซานติอาโกกับวิลเลียมวินิชิอัสนั่นเองนะครับที่เสริมทัพเข้ามาแล้ว ก็ล่าสุดนี้สโมสรก็ยืนยันแล้วนะครับว่าเจ้าทูลไพฑูรย์
แต่ที่ครับ
เทียบมาเนี่ยแนวรับสารพัดนึกของนครปฐมยูไนเต็ดวัย สามสิบห้า ปีจะเข้ามาร่วมทีมแน่นอนแล้ว
พร้อมกับเจ้าโจอิทธิกรการสร้างผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจาก เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะคะที่จะเข้ามาช่วยเติมเต็มความแกร่งด้วยพลังหนุ่มเช่นเดียวกับ
ครับ
อืม
ดาวรุ่งจากทีมเดียวกันอีกหลายคนนับสิบเลยละค่ะที่มาร่วมทีมแล้วก่อนหน้านี้
ครับไพฑูรย์ เทียบมานี่ถือว่าเป็นนักเตะทีมชาติไทยนะครับสร้างชื่อมากับโอสถสภาก่อนที่จะไปเล่นกับเมืองทองนะครับ พี ที ที ระยองนครปฐมนะครับนอกจากนี้ยังเคยไปเล่นที่อินโดนีเซียด้วยนะครับด้านอิทธิกรสร้างการสร้างนะครับเติบโตมาจากอะคาเดมี่ของ
อืม
เอส ซี จี เมืองทองนะครับก่อนมีโอกาสสร้างผลงานในศึกโค้กคัพนะครับล่าสุดนั้นถูกทีมนั้นดึงตัวกลับจากพัทยายูไนเต็ดนะครับเพื่อส่งชื่อลุยในไทยลีกเล็กที่ผ่านมาด้วยโดยแพร่ยูไนเต็ดนะครับมีโปรแกรมนัดถัดไปต้องเปิดสนามเทศบาลตำบลทุ่งโฮ้งนะครับต้อนรับการมาเยือนของหนองบัวพิชญ
ครับ
เอฟ ซี วันเสาร์ที่สองกรกฎาคมนี้เวลา หกโมงเย็นคือน่าสนใจที่ไพฑูรย์ เทียบมาคนนี้นะครับใครที่ติดตามฟุตบอลไทยมาโดยตลอดเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักเขานะครับโด่งดังมาจากฟุตบอลนักเรียนกับทั้งวรุษวังสวัสดิ์จากกฤษบุญคำช่วงนั้นนะครับ
อืม ถูกต้อง ครับ
และมาร่วมทีมกับโอสถสภานะครับถ้าเกิดจำกันได้ไพฑูรย์เคยเป็นอดีตดาวซัลโวไทยลีกด้วยนะครับกับโอสถ
ค่ะ
อืม
สภาและก็ถูกปีเตอร์วิทย์เรียกตัวติดทีมชาติแต่ว่าวิทย์เห็นอะไรไม่ทราบนะครับ
ค่ะ
จับไพฑูรย์เล่นแบ็คขวาซะงั้นฮะแล้วก็เล่นได้
อืม
อืม
ดีนะครับ
อ่า
จนแมวมองของอินโดนีเซียคือเปอร์ซิจับเจปาร่านั้นดึงตัวไปร่วมทีมที่อินโดนีเซียสองปีแล้วก็กลับมาเล่นในเมืองไทยกับโอสถสภาและก็เมืองทองนะครับล่าสุดเองที่เรียนไปนะครับมาร่วมทีมกับแพร่ยูไนเต็ดในวัยสามสิบห้าปีแบบนี้ต้องดูนะครับว่าผลงานจะเป็นอย่างไรสำหรับตำนานทีมชาติไทยคนนี้นะครับ
อ่าประสบการณ์แน่นเหมือนกันนะ
ก็จะ อ่า